ในวันนี้ ดร.สมไทย วงษ์เจริญ ได้รับเชิญจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ให้ทำการบรรยายและถามตอบจากบุคคลที่สนใจภายนอก ผ่านทางระบบออนไลน์ โดยใช้ห้องเรียนวิชานวัตกรรมขยะวิทยา ณ โรงงาน wongpanit จังหวัดพิษณุโลก และในวันนี้ได้รับเชิญบรรยายในหัวข้อ สถานการณ์โรคไวรัสโควิด สิบเก้า กับมาตรฐานวิชาชีพสิ่งแวดล้อมและสารอันตราย สาขาการจัดการของเสียชุมชน ผู้ทำหน้าที่พิธีกรจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนในวันนี้ คุณโอมิก้าบุญกัน รักษาการผู้อำนวยการบริหารคุณวุฒิวิชาชีพ
สถานการณ์ โรคไวรัสโควิด สิบเก้า กับการจัดการขยะของเสียชุมชน เชื่อมโยงกับประชาชน ในชุมชนอย่างไรบ้างที่เป็นคำถาม เราต้องเข้าใจถึงประเภท ชนิด ตัวอย่างของขยะ ที่เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ตั้งแต่เรื่องราวของเอ่อหน้ากากอนามัย นอกจากนั้นเราก็จะเริ่มมีพวกอ่าอันนี้ครับพวกเจลถูกไหมครับบรรจุภัณฑ์ที่เจลที่เราต้องกดต้องล้างมือ นับตั้งแต่ที่คนมาสัมผัสด้านบนเนี่ยเยอะๆเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่สัมผัสไปเนี่ยมันเชื้อโรคมากน้อยขนาดไหนภัยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า รวมทั้งชุด พี พี อี ไอ้ชุดสวมใส่อันนี้แต่ก่อนก็ไม่เคยมีเดี๋ยวนี้ก็เยอะมากนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้เองเรามองผิวเผินว่ามันสะอาดนะแล้วมันขาวๆนะแต่มันมีอันนี้เขาเรียกว่า มันมีรูปแบบของพญามัจจุราชที่เคลือบแฝงอยู่ในทุกๆส่วนที่เราได้ใช้ประโยชน์และใช้สอยเลยทีเดียวอ่านี่นี่เป็นเพียงเบื้องต้นเลยนะของพวกนี้และนอกจากนั้นนี่อันนี้ แต่ก่อนนานๆปีหนึ่งอาจจะเห็นครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เห็นกลายเป็นของอุปกรณ์สำหรับชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเอามาส่องตรงนี้เดี๋ยวเอามาส่องตรงนี้ถูกไหมครับเอาใส่เข้าไปในหูบ้างเอาใส่ไปตรงไหนตรงไหนบ้างใต้รักแร้บ้างทุกอย่างเนี่ย เป็นภัยอันตรายที่แฝงตัวมาเงียบๆแล้วก็เรียกมันว่าพญามัจจุราชที่อาบคืบคลานเข้ามาในชีวิตของสังคมมนุษย์ประชาชนทั่วไปเลยทีเดียวครับเนี่ยนี่คือเราต้องเข้าใจว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยอ่ามันมีครับมันมีแล้วก็มันเกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นมาก เกิดขึ้นทั้งประเทศไทยเกิดขึ้นทั้งของโลกใบนี้เลยทีเดียวครับเป็นสิ่งที่เราต้องสนใจว่านี่มันคือขยะชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลกครับ
ทีนี้ล่ะค่ะวิธีการจัดเก็บเราทั้งหมดแล้วเนี่ยการจัดเก็บการคัดแยกเนี่ยเราก็ควรจะทำยังไงดีคะท่านดร
คือ จุดที่สองเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงการจัดเก็บการคัดแยก ในสิ่งเหล่านี้เองนะครับนวัตกรรมความรู้ถึงการคัดแยกขยะในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่การทำความเข้าใจถึงจุดบ่งชี้ความเสี่ยงภัย เราต้องพยายามศึกษาถึงเนี่ยแหละครับสิ่งขาวๆสิ่งสวยๆงามๆที่มาอย่างนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเรานี่แหละครับเนี่ยนี่แหละคือชี้เฉพาะจุดบ่งชี้ความเสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นผลกระทบกับตัวเราก็ว่าได้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับเราก็คือว่าจะต้องไม่ประมาทชนิดสิ่งของต่างๆเนี่ยอันนี้เราจะต้องมีการเก็บเก็บแต่ละชนิดเก็บอย่างเล็กจากใช้แล้วเนี่ยนะครับจะซักกี่ครั้งเก็บรวบรวมและแยกไว้ต่างหาก ถูกไหมล่ะครับในบ้านเราเนี่ยแยกขยะแต่ละประเภทเราทราบอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยเป็นขยะประเภทใหม่ ขยะทันสมัยกับเหตุการณ์เนี่ยครับก็ต้อง แยกแยกออกมานะครับแยกออกมาแล้วจัดเก็บอย่างไร เราอาจจะต้องเริ่มต้นหาบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่ควบคุมวัตถุอันตรายอาทิเช่นถ้าบ้านเราหลังเล็กแล้วก็เป็นเราเป็นหน่วยงานองค์กรเล็กๆเนี่ยนะครับเราจะต้องมีกล่องอย่างนี้เนี่ยอันนี้มีกล่องอย่างนี้ใช้กล่องโฟมนี่ก็ได้นะครับกล่องโฟมนี่เขาเรียกว่ากล่อง อี พี เอส โฟม กล่อง อี พี เอส โฟมเนี่ยสามารถที่จะเข้าตู้เย็นเข้าห้องจัดเก็บเข้าห้องอะไรก็ได้และในกล่องเองเนี่ยเราจะติดสัญลักษณ์ของชนิดนี้เขาเรียกว่า สัญลักษณ์ขยะอันตรายมีทั้งหน้าทั้งหลังอย่างนี้หลังจากนั้นเนี่ยครับเราจะเอาของพวกนี้เนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปพอเต็มพอเต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจะต้องซีลคาดคาดเทปสีเขียวอย่างนี้เนี่ยนะครับอ่าคาดเทปสีเขียวอย่างนี้เลยทีเดียวถ้าหากว่าเป็นที่ประเทศที่เจริญแล้วเช่นประเทศญี่ปุ่นประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีบาร์โค้ดติดเลยติดที่กล่องเลยว่ากล่องนี้ออกไปจากบ้านเลขที่อะไรและบุคคลในบ้านเนี่ยมีใครอยู่บ้างต้องแสดงตัวตนของที่มาแล้วสิ่งเหล่านี้ถึงจะเก็บรวบรวมแล้วก็ส่งให้กับรถเทศบาลเพื่อนำไปส่งให้กับหน่วยงานที่รับกำจัดเช่นบริษัทเอกชนที่รับกำจัดขยะติดเชื้ออย่างนี้ถึงว่าเราถึงจะควบคุมมันได้ถูกไหมล่ะครับ
ความเป็นมืออาชีพค่ะ ก็ตอนนี้นะคะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ ก็ร่วมกับผู้ประกอบการเจ้าของอาชีพเนี่ยมีการจัดทำมาตรฐานอาชีพนะคะ ในกลุ่มของที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการของเสียชุมชนนะคะ ตรงถึงตอนนี้ค่ะ แล้วก็ ท่านดอกเตอรนะคะ ก็ให้เกียรติเข้ามาร่วมในเรื่องของการเป็นองค์กรรับรองให้กับทางสถาบันด้วยนะคะ ท่านมองว่าจุดสำคัญนะคะของการที่ พนักงานที่จะต้องทำงานที่เกี่ยวกับการจัดการของเสียชุมชนเนี่ยค่ะ ทำไมถึงจำเป็นที่จะ ต้องมีมาตรฐานค่ะ
อาชีพเก็บขยะ อาชีพเก็บของเสียชุมชน ไม่ใช่อาชีพที่น่าละอาย ไม่ใช่อาชีพที่เสื่อมเสีย คือต้องมีความรู้ครับ มีความรู้ให้มันชัดเจน มาตรฐานเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ถูกไหมครับ เขาทำกันอย่างไร เขาต้องเตรียมอะไร นั่นคือเครื่องมือ อุปกรณ์ในการป้องกันภัย ขยะอันตรายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าถ้าเราไปเจอกระป๋องสเปรย์เนี่ยครับ เราจะเก็บมันมารวมได้ยังไงกระป๋องสเปรย์อันเดียวเนี่ยครับ ทิ้งลงไปในถัง ใครไปจุดบุหรี่ลงไปนิดเดียวเนี่ยระเบิดเป็นเปลวไฟบินเข้าหน้าต่างบ้านหลังนั้นเลยครับ จะโด่งเหาะได้เหมือนจรวดเลยกระป๋องสเปรย์ลูกเดียวอัดเผาเมืองทั้งเมืองได้เลย ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย สมัยก่อนอันนี้มันมีที่ไหน มันไม่มีนะ เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหเป็นแฟชั่นเลยนะ เห็นไหมครับ ทางทีวีบ้างทางอะไรบ้างออกกันเต็มไปหมดเนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นของอันตราย แต่ก่อนไม่ใช่ของอันตราย ความเรียกว่าการพัฒนาของขยะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป มีความจำเป็นต้องถ่ายทอดความรู้ มีการต้องให้ความรู้พิเศษออกไป คนถึงจะเริ่มเข้าใจถูกไหมล่ะครับ จึงจะมีการระมัดระวัง มีการป้องกันภัย เราจะต้องพยายามบอกเขาว่าทุกอย่างต้องไม่ประมาทนะ ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าใช้เทคโนโลยีใช้ทั้งความรู้ใหม่ แล้วใช้ทั้งความรู้ที่พยายามที่ต้องถ่ายทอดไปสู่สังคมให้คนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องซึ่งสำคัญอย่างที่สุดเลยครับ
โรงงาน wongpanit เป็นสถานที่สอบประเมินคุณวุฒิวิชาชีพ มาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาการจัดการของเสียชุมชน ระดับที่ หนึ่ง อาชีพผู้เก็บรวบรวมและขนส่งของเสียชุมชน ระดับที่ สอง อาชีพผู้คัดแยกของเสียชุมชน ในสถานที่จัดการของเสีย ระดับที่ สาม อาชีพผู้ดูแลการจัดการของเสียชุมชน ในสถานที่ฝังกลบ ระดับที่ สี่ อาชีพผู้ตรวจติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อม ในสถานที่จัดการของเสีย ระดับที่ ห้า อาชีพผู้ประสานงานสิ่งแวดล้อมชุมชน รอบสถานที่จัดการของเสีย องค์ความรู้การคัดแยกขยะที่เข้ากับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้ นับเป็นมาตรฐานวิชาชีพที่เป็นประโยชน์ที่สำคัญ ที่สร้างความปลอดภัยให้กับสังคมของประเทศและของโลกสืบไป